สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ความงามนะคะของบริษัท vasayo นะคะ ซึ่งเอิร์ธเองอะค่ะ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีนะคะ แล้วก็ได้ลองใช้แล้วนะคะ ถึงได้มาแนะนำค่ะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะมีใบหน้าที่สดใสอ่อนกว่าวัยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ชื่อว่านะคะ Beléza Hydrating Mist นะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของปกป้องผิวเราค่ะ จากมลพิษนะคะ แสงแดด ฝุ่นละอองนะคะ แล้วก็จากมือถือหรือว่าแสงสีน้ำเงินจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรที่เราใช้งานอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะ ตัวนี้ที่สำคัญมันเป็นสเปรย์น้ำแร่ มันช่วยทำให้เราผ่อนคลาย แล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกสดชื่นนะคะ เวลาที่เราฉีดลงไปนะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ นวัตกรรมที่เขาใช้เป็นนวัตกรรมนะคะ ไลโปโซมนะคะ มันทำให้อะค่ะสามารถดูดซึมเข้าสู่ผิวหน้าเราอะค่ะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่มากเลย มันเลยทำให้เราเห็นผลชัดเจนนะคะ ในตัวเทคโนโลยีที่เขานำมาใช้ตัวนี้นะคะ วิธีการใช้นะคะตัวนี้ค่ะ ก็คือก่อนที่เราจะลงครีมนะคะ ก็เราก็ฉีดสเปรย์น้ำแร่ไปก่อนสักทีหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ลงครีมแล้วก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ถึงจะฉีดอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะช่วยทำให้เคลือบนะคะ มันจะช่วยทำให้เคลือบผิวหน้าเราอะค่ะ เอ่อ ทำให้เครื่องสำอางติดทนนาน สำหรับวิธีการใช้ตัวนี้นะคะ ก็คือให้เราอะค่ะ ฉีดเข้าใบหน้านะคะ ก็คืออย่างนี้เนาะ จะรู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะ เออ เอิร์ธเป็นคนที่ชอบใช้ฉีดสเปรย์น้ำแร่มากเลยนะ พอมาเจอตัวนี้นอกจากที่จะทำให้เราอะค่ะ ผ่อนคลายแล้วมันยังช่วยทำให้หน้าเราอ่อนวัยริ้วรอยหายด้วยนะคะ โอเคนะคะ ฝากไว้นะคะ แนะนำนะคะ Beléza ค่ะ Hydrating Mist ค่ะ สวยใสอ่อนวัยด้วย Beléza ค่ะ